สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ INSEE Insight มาที่ Grand Millennium นะครับผมมีนัดกับบุรุษหนุ่มผู้นี้ครับ
ครับ
<laughs> คุณไกรรัตน์ศรีวรนาถนะครับ คุณไกรรัตน์เป็นรองประธาน สายงานธุรกิจ จีโอไซเคิล ของปูนอินทรีของเราเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ก็วันนี้มีสัมมนาเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้ทราบมา น้องนงน้องอิงกระซิบมาบอกว่าพี่ยุ้ยงานนี้เนี่ยนะภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันเป็นงานใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็มีมุ่งหมายมองไปไกลข้างหน้าเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ ครับ
กับประเทศชาตินี่นะฮะผมก็บอกโอ้โหอย่างนี้พี่ยุ้ยพลาดไม่ได้ละ
ครับ ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วก็ขอนัดคุณไกรรัตน์ไปเลยนะฮะเพื่อที่จะมาพูดคุยกันว่างานเป็นงานอะไรยังไงนะฮะ
ครับ ครับ
ถือว่าคุณไกรรัตน์อยู่ในงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เขาเริ่มลงทะเบียนเลย
อืมครับ
คุณไกรรัตน์เล่าบรรยากาศให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนะครับสัมมนาครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
ครับ
นะฮะครับ
งานสัมมนาเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
คือเรื่องของการจัดการกากของเสียอันตรายนะครับ
ครับ ฮะ
ด้วยวิธีการเผาร่วมในเตาปูนนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
อันนี้งานถนัดเรา น่าครับผม
ชื่องานยาวหน่อย
ยาวยาวหน่อยงานยาวมาก
นะครับ ครับ
ฮะ การจัดการของเสียอันตรายในเตาปูน
แนว
อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดอีกทีดิ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ครับ
ต่อ
แนวคิดนะครับของงานนี้เนี่ยก็คือบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับสายงาน
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
จีโอไซเคิลนะครับ
ครับผม
เราเห็นว่าปัญหาการจัดการกากของเสียเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
ขณะนี้เนี่ย มีประเด็นที่รุนแรงมาก
เหรอ
นะครับ
เหรอ
ครับ
ฮะฮะมีประเด็นที่รุนแรงครับ
คือการจัดการกากของเสียตอนนี้เนี่ยนะครับ
ฮะฮะฮะ
เรามีการจัดการอย่างไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
เหรอ
และไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ฮะ
เป็นปริมาณมากเลยถ้าพี่ยุ้ยดูข่าวนะครับทั้งทางโทรทัศน์ทั้งทาง
จริงป่ะ อ๋อ ฮะ
สิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ย
ทางสิ่งคือหมายถึงคนอื่นอ่ะคนอื่นที่เขาบริหารจัดการเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำอย่างที่เราทำ
ครับ ครับ ครับคือเราเห็นว่ามีปัญหาพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการจัดการกากของเสียนะครับ
ครับครับ ครับครับ
และเราก็มองตัวเองนะครับว่า
ฮะ
เรามีวิธีการจัดการกากของเสียเนี่ย
ฮะ
ที่เรียกว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกนะครับเป็นที่ยอมรับกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
ว่าดีที่สุดในโลกคือการเผาร่วมในเตาปูน
ใช่ ไอเนี่ยเจ๋งจริงๆโอ้โหความร้อนขนาดนั้นฮะฮะ
นะครับ เมื่อเรามาคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยว่าปัญหาก็หนักนะครับและเราก็มีวิธีการจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ฮะ ครับครับ
เราก็ไปชักชวน
ฮะ
เพื่อนที่มีวิธีการทำนองเดียวกันนะครับก็คือกลุ่มผู้ผลิตปูน
มาหารือร่วมกันอ๋อนี่เลยนี่เลยนะฮะ
อีก3ราย นะครับ คือ SCI นะครับ TPI Poline นะฮะ
ครับผม ครับผม ฮะ
และก็เอเชีย
ปูนซีเมนต์เอเชีย
นะครับ ครับที่มีวิธีการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ยนะครับ
นี่เลย ครับครับครับฮะฮะ
มาคิดว่าเอ๊ะ
ฮะ
เราจะมีส่วนร่วมยังไงนะในการที่จะจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับที่มีกากของเสียออกมามากและมีการจัดการที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย
ฮะ อ่าฮะครับ ครับ ครับผม
เราจะมีส่วนร่วมกันอย่างไร
ครับครับ
นะครับ ก็มาเห็นตรงกันว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคงต้องมีการจัดสัมมนากันนะครับเพื่อให้ความรู้กับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม
อ่า อ่า ครับ
นะฮะว่าไอ้การจัดการเนี่ย
ฮะ
กับกากของเสียเนี่ยโดยการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ย
ครับ ครับ
ดีอย่างไร
อ่า
และทำอย่างไรนะครับคือต้องให้ความรู้กันก่อนปูพื้นกันก่อนเลย
อ่าครับ อ่าเพราะอันนี้เรามีวิธีการเลยเรา
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะฮะ
ครับอันนี้เราก็ไปเชื้อเชิญภาครัฐเข้ามานะฮะ
ดีดีจังดีจัง
กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับ
อ๋อ โอ้นี่เขาเกี่ยว โดยตรงอืม
สถาบันการศึกษาต่างๆอย่าง Center of Excellence นะครับ
ครับผม ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและของเสียอันตรายเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้ว ครับแล้วก็ NGO ต่างๆนะครับสถาบันต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ฮะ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  ว้าว ครับครับ
เข้ามาร่วมกันและที่สำคัญคือผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม
ฮะ ฮะ
นะครับให้มารับฟังในวันนี้ว่า
นี่เลย
การจัดการกากของเสียด้วยวิธีการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ยดีอย่างไรและทำอย่างไรนะครับอันนี้คือที่มา
ฮะ ครับ ครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือที่มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นภาพประกอบไประหว่างที่เราคุยกันเนี่ยก็คือบรรยากาศตอนเช้า
ของงานในวันนี้ ครับ ใช่ครับ
ของวันนั้นเลยนะฮะที่เริ่มต้นเลยก็มีท่านผู้รู้เนี่ยเริ่มทยอยมาให้ความรู้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับมีเจตนาเป้าหมายเพื่อที่ว่าเราจะจัดการกับกากของเสียเนี่ยในเชิงนิเวศนี่อย่างไร
ครับ
นะครับเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการและวิธีที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับไม่ใช่ทำกันแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ คือต้องเริ่มจากการให้ความรู้ก่อน
นี่เลยนี่เลยนะครับ
นะครับว่า การจัดการกากของเสียด้วยการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ยดีอย่างไรและทำอย่างไร
ครับ ครับผม ดีอย่างไร นี่
รวมทั้งวิธีการจัดการของเสียแบบอื่นด้วย
อืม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 
นะครับในรูปแบบอื่นที่เป็นวิธีการที่ดีเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันและที่สำคัญคือให้ตระหนักถึงว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาของเรื่องของกากของเสียเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงแล้วต้องช่วยกันทั้งภาคเอกชนภาครัฐและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับผม ครับ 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 อืม อืม นี่เลย นี่เลยนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสัมมนาวันนี้เนี่ยเป็นการจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ความรู้เชิงวิชาการนี่แน่นอน
นะครับ ครับ
นะครับ เข้าใจว่าวิธีการที่จะทำอะไรที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำยังไง
ครับ อืม
อันนี้แน่ๆล่ะนะครับแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องนี้เลยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
co-processing ที่เราถนัดเนี่ยนะคือการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับโอเคคุณเคยมีประสบการณ์อะไรยังไงมาก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
นะเรามีประสบการณ์อย่างนี้เราก็เอาไอเดียเนี่ย มาขยายให้ท่านได้เห็นภาพกันนะภาครัฐก็รับรู้เฮ้ยโอ้โหภาคเอกชนตอนนี้นี่เขาซีเรียสเขาจริงจังกับเรื่องแบบนี้เนี่ยขนาดไหนอย่างไร
ครับ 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 ครับซึ่งเรามั่นใจว่าหลังจากงานวันนี้เสร็จลงเนี่ยนะครับ
นะครับ ฮะ ครับ คาดหมายไงบ้างคาดหมายไงบ้างเอาเลยเอาเลย
คาดหมาย นะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับและผู้เข้ามาร่วมสัมมนาเนี่ยจะเข้าใจ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
นะครับเป็นอย่างดีเลยว่าการจัดการกากของเสียด้วยการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ย
ฮะ นี่
ดีอย่างไรทำอย่างไรนะครับได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆว่าการจัดการกากของเสียด้วยวิธีอื่นนั้นเนี่ยที่เป็นวิธีการที่ดีเนี่ยทำกันอย่างไร
ครับ ครับ ฮะ ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าเราได้รับรู้สถานการณ์ปัจจุบันว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
รุนแรงแค่ไหนนะครับปัญหาในเรื่องของการกากของเสียที่จัดการอย่างไม่ถูกวิธีเนี่ย
อืม ฮะฮะ
รุนแรงแค่ไหนนะครับและต่อไปเนี่ยเราจะช่วยกันทำอย่างไรที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมและสังคมของเราดีขึ้น
ครับ ครับ ครับผมแต่ว่า
อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวัง
ครับ
จากงานในวันนี้
ฮะแต่ว่าแน่นอนฮะไอเดียเรื่อง co-processing นี่ก็จะถูกนำเสนอค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมฮะในงานวันนี้
เรียกว่าเป็นหลักในงานวันนี้เลยนะครับ
โอ้โห เพราะว่าผมนะอยากให้เขาได้เห็นจริงๆฮะ
ครับ
คุณไกรรัตน์เพราะว่าคือตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักกับ GeoCycle รู้จักกับคุณไกรรัตน์นะฮะทีมงานที่มาทยอยมาให้ความรู้กับผมอะไรเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะฮะเราทำงานหลักของเรา
อืม
คือการเผาปูน
ครับ
นะฮะเพื่อเอาปูนคุณภาพดีส่งมอบให้ลูกค้าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเอ๊ะไหนๆเราจะต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วใช้ความร้อนขนาดนั้นอยู่แล้วฉะไหนเลยพวกกากของเสียทั้งหลายแหล่
ครับ อืม ครับ
นะคุณไกรรัตน์เนี่ยพวกนี้ท่านผู้ชมฮะลองเดี๋ยวให้กล้องลุกขึ้นมาจับให้ท่านผู้ชมเห็นดูด้วยนะพวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกที่เราคุ้นมากมันอยู่ในชีวิตประจำวันเรา
อืม ครับ ทั้งจากภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคครัวเรือนเลยนะครับ
ทั้งภาคครัวเรือน นะฮะ
นอกจากเราทำธุรกิจแล้วเราทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ ฮะฮะ
นะครับนี่คือปูนซีเมนต์นครหลวงและจีโอไซเคิล
ฮะ นี่เลยนะฮะของพวกนี้เนี่ยบางทีผมดูมันก็เห็นผ่านๆไปพอคุณไกรรัตน์มาเล่าให้ฟัง
อืม
ว่ามันมีกากอะไรออกมาบ้างทั้งจากภาคครัวเรือนทั้งจากภาค
ครับ
อุตสาหกรรมก็ตกใจเหมือนกันนะ
อุตสาหกรรมครับ ครับ
ผมไม่นึกว่ามันจะมากขนาดนั้น
ครับ
นะฮะแต่ว่าโอเคเมื่อมันจะมากยังไงก็ตามแต่มันจะมีความหลากหลายยังไงก็ตามแต่คุณไกรรัตน์บอกว่าไม่เกินฝีมือ
ครับ
สำหรับที่เราจะไม่เหลือบากว่าแรงที่เราจะทำนะครับนะนี่ก็คืออันนี้คือต้องให้แน่ใจว่าการสัมมนาในวันนี้เนี่ยนะฮะจะได้สิ่งเหล่านี้ไป
ช่วยกันจัดการ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เขาก็จะเข้าใจเรื่องของ co-processing ว่าทำอย่างไร
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่จะได้รับจาก งานในครั้งนี้เนี่ยนะครับเอาละอย่างนั้นผมว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีไหมคุณไกรรัตน์นะเราพักโฆษณาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวคุณไกรรัตน์ยังมีเรื่องอื่นๆเนี่ยจะเล่าให้ฟังอีกด้วยความจริงเราก็
ครับ
อยากรู้เรื่องการปล่อยไอ้คาร์บอนขึ้นชั้นบรรยากาศอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวอาจจะหามุมสวยๆของบูธของเราเนี่ยนำเสนอกับท่านอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เราพักสักครู่ก่อนดีไหมฮะ
ครับ ครับ
พักก่อนครับ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ ผมอยู่กับคุณไกรรัตน์ศรีวรนาถนะครับ เป็นรองประธานสายงานธุรกิจ จีโอไซเคิล ของปูนอินทรีนะครับเนี่ยผมชอบอย่างนึงมุมที่เรายืนเนี่ยคุณไกรรัตน์นะเนี่ยดูดิ
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่นะฮะคุณไกรรัตน์พยายามที่จะ
อืม
ปลูกฝัง
ครับ
นะให้เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเกิดมีชุมชนอะไรใหม่ที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างเช่นที่บ้านคลองทรายคุณไกรรัตน์จำได้นะ
อ่าครับ
คุณไกรรัตน์เอาอย่างนี้ไปวางไว้เลยครับเพื่อให้เขารู้ว่าการแยกขยะนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแยกขยะเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันต่อจากนี้
ครับ อืม
สิ่งที่ผมอยากรู้มากเลยคือว่าในวันงานสัมมนาที่แกรนด์มิเลเนียมเนี่ย
ครับ
คุณไกรรัตน์นำเสนออะไรไปยังไงให้กับท่านผู้เข้าสัมมนา
อืม ครับ
ให้เขารู้ว่าปูนอินทรีเราเนี่ยเราแคร์มากน้อยแค่ไหนกับการปล่อย
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้
เกิด
เกิดภาวะ
โลกร้อน
โลกร้อนนะคุณไกรรัตน์เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ครับ
เชิญครับ
คือทางปูน cement นครหลวงเนี่ยมีเป้าหมายและแนวทางชัดเจนนะครับในเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งการลดคาร์บอนไดออกไซด์นี้เนี่ยจะมีผลโดยตรงเลยกับการลดภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งเป็นปัญหาหนักทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในภัยพิบัติธรรมชาติที่เราเจอกันน้ำท่วมฝนแล้งและอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ นั่นทั้งนั้นเลยแหละครับ
คราวนี้เราทำอย่างไรนะครับเรามีหลักๆอยู่4เรื่องที่เราทำในการที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์
ฮะ ครับ ครับผม
นะครับเรื่องที่1ที่เราทำเนี่ย
ฮะ
ก็คือการที่จะลดการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนนะครับหรือ
ครับ
พลังงานไฟฟ้านะครับ
ลดการใช้พลังงานความร้อนไฟฟ้าครับ
ซึ่งก็คือการจะต้องพัฒนาประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตของเรานะครับเพื่อที่จะลดการใช้พลังงานเหล่านี้นะครับซึ่งเราทำได้ดี
ครับผม อืมฮะฮะ อ่า
นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับผม ฮะ
เรื่องที่2ที่เราทำเนี่ยก็คือการที่เราใช้ วัตถุดิบทดแทนและเชื้อเพลิงทดแทนซึ่งก็คือธุรกิจของ
อื ม
GeoCycle นั่นเองนะครับ
ใช่ใช่เลยใช่เลยเออ
ยิ่งใช้มากเนี่ยก็ยิ่งลด
ฮะ
คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นได้
ถูกต้องเลยใช่ใช่
นะครับ เรื่องที่ 3นะครับคือเรานำลมร้อนที่เกิดขึ้นนะครับที่เรียกว่า waste heat เนี่ย
ครับ อือหือเนี่ย ผมชอบมากอันเนี้ย
นำกลับมาใช้ใหม่
ฮะ
ด้วยการนำไปผลิตเป็นไฟฟ้านะครับเราเรียกว่า
ครับ
waste heat recovery นะครับ
ครับครับฮะฮะ
อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่ภายในโรงปูนของเรานะครับ
ฮะ ครับครับนะฮะ
อันนี้จะช่วยลดในเรื่องของ
ฮะ ฮะ
พลังงานไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือการลด
ครับ ฮะ
ปริมาณปูนเม็ดนะครับที่เป็นสัดส่วนผสมเนี่ยในปูน
ครับผม ฮะ
cement นะครับ
ครับผม
4เรื่องนะครับเราช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยพอสมควรเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับปี
ครับฮะ ครับ อืม ครับ
2562 เนี่ย
ครับ
เราจะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้เหลือ 660 กิโลกรัมต่อการผลิตปูนเม็ด
ฮะ
1 ตัน
โอ้โห
ครับ
เหรอฮะเอาขนาดนั้นลดอย่างนั้นเลยเอ๊ะเดี๋ยวผมติดใจนี่ตรงๆลดปริมาณปูนเม็ดฮะ
เอาขนาดนั้นเลยครับ ครับ
มันจะไม่มีผลกับเรื่องของคุณภาพเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มีครับอันนี้คือ
เหรอครับ อันนี้คุณก็แล้วต้องยืนยันกับท่านผู้ชมนิดนึง
ครับ
นะฮะไม่มีผล
ไม่มีผลเลยนะครับเรื่องคุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่เราจะต้องควบคุม
เหรอฮะ ถูกไหมฮะถูกไหมฮะนะฮะเพราะหัวใจหลักของเรานะ
นะครับ ครับ
ธุรกิจเราคือเรื่องของการผลิตปูนนะเพราะฉะนั้นเราจะให้อะไร
ครับ
มากระทบกระเทือนกับคุณภาพของปูนเราเนี่ยไม่ได้เลย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
นะครับนะนี่
ทุกที่ในโลกทำเหมือนกันคือพยายามกันแต่เราทำได้ดีที่สุด
อ๋อ ครับผม
นะครับเป็นที่หนึ่งที่ทำได้ดีที่สุด
ครับผมนะฮะนี่คือ4อย่างที่ปูนอินทรีเราทำและวันนั้นเราบอกกับท่านผู้เข้าสัมมนาเลย
ครับ ครับ
นะเราลดการใช้นะชัดเจนเราลดการใช้เรื่องของ
ชัดเจน พลังงาน
พลังงานทั้งความร้อนทั้งไฟฟ้า
ครับ
ทั้งในครัวเรือนและในภาคอุตสาหกรรมเรา
ในส่วนของปูน
ในอุตสาหกรรมของเรา
cement นครหลวงครับในอุตสาหกรรมของเราครับ
ในส่วนของเรานะครับ เราลดการเราใช้วัตถุดิบทดแทน
ครับและเชื้อเพลิงทดแทน
นะฮะ และเชื้อเพลิงทดแทนอีกต่างหากนะครับและที่ผมชอบมากคือการนำเอาไอ้ลมร้อนเนี่ย
และเชื้อเพลิงทดแทน กลับมาใช้ใหม่
มันต้องเกิดอยู่แล้วไง
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าเรามีท่อ
ครับ กลับมาผลิตไฟฟ้า
ต่อมาแล้วเราก็เอาไอ้ลมร้อนเนี่ยมาตามท่อแล้วก็กลับมาใช้โหอันนี้
ครับ วันหลังไปดูกัน
ไอเดียนี่ brilliant มาก
นะครับครับ
นะยังไม่ได้พาผมไปที่โรงงานนะ
ครับ ครับ
กิติเขาพาไปดูหมดแล้วนะ
ครับ
ยังติดคุณ <laughs> ยังติดคุณกันรัฐเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ลดเรื่องของปริมาณปูนเม็ด
ครับ
อันนี้เป็นอันเข้าใจกันว่าอันนี้คือสิ่งที่ เรานำเสนอนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราบอกได้เลยว่านี่แหละคือ
ครับ
SD
เป็นเรื่องหลักเลยเรื่องหลักใน SD เลย
Sustainable Development ของพวกเรา
คือการลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ครับผมนี่เรานำเสนอเรื่องนี้เลย
แต่ยังไม่ใช่มีแค่นั้น
ฮะฮะครับ
นะครับในเรื่องของ SD เนี่ยทางปูน
ครับ
cement นครหลวงเราเนี่ยนะครับเรามีเรียกว่า
ครับ
SD Initiative เราทำทั้งหมด 5 เรื่อง
ฮะ
การลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็น1ใน
ฮะ
5 เรื่องนั้นนะครับ
ฮะ
อีก 4 เรื่องก็คือ
ครับ
การที่เรามีนโยบาย Zero Waste to Landfill นะครับทั้งกลุ่มปูน
Zero Waste
cement นครหลวงเนี่ย
นี่คุณกรัต
จะต้องนำกากของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ให้ได้
บอกผมตลอด ฮะฮะฮะ ฮะ ครับผม
ต้องไปคิด
ครับครับ
ต้องไปพยายามทำให้สำเร็จนะครับตอนนี้ปูน
ครับครับ
cement นครหลวงทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
คอนวูดทำเรียบร้อยแล้ว
ฮะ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 
อาจจะเหลือบางหน่วยที่ยังพยายามอยู่อีกไม่นานนักจะเรียบร้อย
ฮะ ครับ อีกไม่นานเกินรออีกไม่นานเกินรอนี่นะ zero waste
จะเรียบร้อยนะครับอันนี้คือ Zero Waste to Landfill
to landfill นะครับ
นะครับ
ลดกากของเสียที่จะใช้ฝังกลบเนี่ยให้เป็นศูนย์โอเคครับแล้วมีอะไรครับ
ครับ นอกจากนี้ยังมี Green Product นะครับผลิตภัณฑ์สีเขียว
อืม สีเขียวทั้งหลายแหล่
นะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ฮะอันนี้ปลื้มอันนี้ปลื้ม
ถ้าพี่ยุ้ยไป
ฮะ
อินซี
ฮะ
Green Village
อ่าฮะฮะ
เห็น Green Wall ไหม
โอ้โห
อันนั้นล่ะครับเป็นผลิตภัณฑ์สีเขียว
อ่ะ นี่เลยนี่เลย
นะครับล่าสุดของเรานะครับ
แน่นอนแน่นอนนี่นะครับครับผมแล้วก็โครงการหมู่บ้านสีเขียวถ้าเราพูดถึงอยู่แล้วอันนี้ก็คือ
ครับ ครับ
Green Village นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอเลยนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่
ครับ อืม
อยู่ใน SD ของเรา
ครับ
นะครับมีอะไรบ้าง
เรามี stakeholder นะครับ stakeholder อื่นๆเนี่ยที่ผู้มีส่วนร่วมในธุรกิจของเราเนี่ย
ครับ ฮะฮะ ครับ
เราเรียกว่า stakeholder engagement นะครับเราต้องการให้คู่ค้าของเราเนี่ยเขามีส่วนร่วมด้วยเรามี green procurement คนที่จะมาเป็น
อืม ฮะฮะ ครับ Green Procurement ฮะ
คู่ค้าของเราซัพพลายเออร์ต่างๆเนี่ย
คือ ครับ
จะต้องมีนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน
ฮะฮะ ฮะ
มี ISO 14000 นะครับเราถึงจะทำการค้าด้วยนะครับเราซื้อของอยู่
โอ้ โอ้โห
50,000 รายการ
อย่างนั้นไม่คุยด้วยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มแล้ว
ฮะฮะ ฮะฮะ
top 100 ตอนนี้ที่เราซื้ออยู่
ฮะ ฮะ
80% ของปริมาณของจำนวนเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย
อ่า ครับครับ
จะต้องมาดูกันแล้วว่ามีนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนไหม
ฮะ ฮะ
เป็น Green Company ไหม
ฮะ
มี Green Product ไหมที่เราจะทำ
ฮะ
Green Procurement ด้วยนะครับ
โอ้โห
เรามี Social Network ที่จะขยายเครือข่ายของเรา
ฮะ ครับ
Green Heart
ฮะฮะ
นะครับ Network
ฮะ ครับ
I am Green Heart พี่ยุ้ยเข้าไปหรือยังเข้าไปแล้วนะครับอันนี้คือเราจะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะฮะว่าเอ๊ะทำเป็นบุคคลสีเขียวเนี่ยทำอย่างไรนะ
อ่า I am great ครับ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 ผมฮะฮะ โอ้โห ฮะฮะ ครับผม
พี่ยุ้ยทำยังไงผมทำยังไงและท่านอื่นๆทำยังไงเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันไปแชร์กันนะครับอันนี้เรียกว่า
ครับผม ครับไปแชร์กัน กดลงกดไลค์ได้เลย
stakeholder engagement
อืมครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love
<laughs>
<laughs> ในขนาดนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำ
ครับ ครับและเรื่องสุดท้าย community involvement ที่ว่า
โอ้โห ครับผม อืม ฮะ
อย่าง Green Village น่ะเราทำที่ทับกวางด้วย
ฮะฮะ
ไม่ได้ทำที่อยุธยาที่มหาราชเท่านั้น
จะ ไม่ใช่ที่มหาราชอย่างเดียวไม่ใช่บ้านคลองสายเท่านั้นทับกวางด้วยนี่นี่
ทำที่ทับกวาง นะครับทำเป็นระบบชัดเจน มีการให้ความรู้นะครับ
นี่นี่นี่
มีศูนย์การเรียนรู้
ฮะ นี่
มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ
ว้าวครับครับ
นะครับ และมีถังน้ำสีเขียวไปดูหรือเปล่าที่
ฮะ
Green Tank ถังเก็บน้ำ
ไอ้ Green Tank นี่ยัง เห็นละแต่กำลังอยากจะนำเสนออยู่แต่ว่ายังไม่มีจังหวะ
Green Tank ครับมี Green Tank ครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำ
ครับ
ทั้งหมดเลย
และเรารวมเรียกกันว่าเป็น Green Village ที่อยู่รอบๆโรงปูนของเรา
ฮะ นี่เลยครับ SD ของเราเป็นอย่างนี้
ครับ SD ของเราสมบูรณ์ครับ
นี่เลยนะครับ Sustainable Development ของปูนอินทรีนะครับเอาละครับเดี๋ยวพักโฆษณาอีกทีหนึ่งครับกลับมาพบกับคุณไกรรัตน์ในช่วงท้ายของรายการครับสักครู่ครับ
ครับ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ
and
มีต้นไม้เสมอ
the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับผมยังอยู่กับคุณไกรรัตน์ศรีวรนาถนะครับรองประธานบริหารสายงานธุรกิจ จีโอไซเคิล ของปูน cement นครหลวงหรือว่าปูนอินทรีนะครับก็ เข้ามาสู่เรื่องที่กลับมา ในสิ่งที่คุณไกรรัตน์และทีมงานที่นี่และพวกเราครอบครัวอินซีตั้งใจทำ
อืม ครับ
นะฮะก็คือบทบาทของ จีโอไซเคิล
ครับ
นับจากนี้ไปคุณไกรรัตน์วางไว้ว่าเราจะทำอะไรยังไงอีกบ้างเพื่อที่จะตอบโจทย์ SD ของเรา
ครับ คือ
ฮะ
GeoCycle เนี่ยนะครับเป็นสายงานธุรกิจใน
ครับ
ของปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับและเราเป็นกลไกหลักเนี่ยในการขับเคลื่อนนโยบาย
ครับ
การพัฒนาอย่างยั่งยืนของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ
ฮะ ครับครับ
ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยการจัดการกากของเสียโดยการเผาร่วมในเตาปูนเนี่ย
ครับ
เป็นการจัดการกากของเสียเนี่ยเรียกว่าเป็นถูกหลักวิศวกรรมนะครับและก็เป็นวิธีการที่ยอมรับว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดวิธีการหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ในโลกที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม ครับครับ
อันนี้เราก็จะเป็นการช่วยในการอนุรักษ์
ฮะ
สิ่งแวดล้อมด้วยเพราะเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงหลักนะครับวัตถุดิบหลักในการกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในเรื่องของชุมชนและสังคมเนี่ยนะครับ
ฮะ
คนเราเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเรามีกากของเสียที่ไปฝังกลบนะครับหรือไปการจัดการอย่างไม่ถูกวิธีลดลงนะครับคุณภาพชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ
ฮะฮะ ครับ ครับ อืม
และในส่วนของธุรกิจของบริษัทเองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของพลังงานนะครับเราจะมีเชื้อเพลิงที่หลากหลายในการนำมาใช้ทั้งเชื้อเพลิงหลักและเชื้อเพลิงทดแทนทำให้บริษัทเนี่ยมีความมั่นคง
ครับ ครับ
ในเรื่องของเชื้อเพลิงพอสมควรนะครับอันนี้คือสามเหลี่ยม
อืมครับ
SD นะครับในเรื่องของ
ฮะฮะ ฮะ
สิ่งแวดล้อมในเรื่องสังคมในเรื่องธุรกิจที่ GeoCycle จะเป็นกลไกหลักนะครับ
ครับครับ
อันนี้ GeoCycle จะไปต่ออย่างไรนะครับเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า
อ่าอ่านี่นี่นี่ ครับ
เราจะต้องเพิ่มการใช้เชื้อเพลิงทดแทน
อ่า
วัตถุดิบทดแทนมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ปีนี้เราคุยกันที่ 10% นะครับว่าเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ย100ส่วนเนี่ย10ส่วนเนี่ยจะต้องมาจาก
ครับ ฮะ เชื้อเพลิงทดแทนอ่าฮะดีจังดีจังฮะ
เชื้อเพลิงทดแทน นะครับและจะสูงขึ้นเรื่อยๆในอีก3ปี 5ปีนั้นจะมีสัดส่วนที่
เรื่อยๆฮะสัดส่วนนี้ ครับผม อ่า 15 20อะไรก็เอาละ
ไปถึง 25%
โอ้โหนี่นี่เลยนี่เลยถ้าได้นะอือหือ
นะครับ อันนี้คือนโยบายที่ชัดเจนของเรานะครับและเราจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นแต่ไปถึงจุดนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ครับครับ ครับ ครับ อืม ถูกครับถูกครับ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการว่ามาใช้บริการเรานะครับเราเป็น
ฮะ อ่าฮะ
solution อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ขอให้มาร่วมกันนะครับทำในสิ่งที่ดีงามทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อสิ่งแวดล้อมและก็สังคมของเราต้องช่วยกันนะครับทั้งผู้ประกอบการทั้งภาครัฐ
ฮะ ครับ ครับ ฮะฮะ ครับ
ต้องเอื้ออำนวยกับ GeoCycle
อันนี้แหละครับ
นะครับอันนี้คือต้องขอความร่วมมือ
นี่สำคัญนี่สำคัญเลยนะครับ
นะครับ และถ้าติดขัดประการใดทำแล้วติดตรงไหนเรายินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือเต็มที่นะครับเราเป็น
ฮะ อ่ะ บอกมาครับบอกมาครับ ครับ ฮะ
solution อยู่แล้วตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเรามีบริการที่ครบวงจรนะครับได้คุยกับพี่ยุ้ยไปหลายครั้งแล้วเรื่อง
ครับ นี่เลย ครับ
solution นะครับ
ครับครับผม ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ท่านที่เป็นผู้ประกอบการท่านอยู่ในแวดวงของอุตสาหกรรมนะครับแน่นอนฮะท่านมีของเสียเกิดขึ้นมากมายนะที่อยู่ข้างผมขนาดนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของเสียที่มันเกิดขึ้นออกมาจาก
ครับ ครับ
การทำงานของท่านนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับท่านผู้ชมครับอาจจะมีเป็นอะไรที่มันมีการปนเปื้อนอาจจะมีอะไรหลายอย่างมากมาย
ครับ ครับ
นะฮะอย่าเพิ่งไปถึงกับขนาดว่าเขาคงกำจัดให้เราไม่ได้หรืออะไรติดต่อเรามานะครับนะฮะท่านเอาโจทย์มาให้เราก่อนครับพวกเราที่
ครับ
GeoCycle เนี่ยเราสามารถที่จะ ตีโจทย์ของท่านได้
ครับ
ผมค่อนข้างแน่ใจนะครับเรามีความพร้อมนะฮะในเรื่องของ
ครับ
lab เรื่องอะไรของต่างๆที่เรามีเนี่ยนะฮะทั้งทีมงานวิศวกรของเรานะฮะนักวิทยาศาสตร์ของเราใช้คำนี้เลย
ครับ
นะฮะ
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะถ้าท่านมี
ครับ
กากของเสียจากอุตสาหกรรมของท่านติดต่อเราครับนะฮะแล้วก็เราจะเอามาวิเคราะห์นะฮะเอามาดู ประสานงานกับท่านนะครับติดต่อกลับไปนะฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยถ้าเป็นไปได้นำไปสู่ขั้นตอนของการกำจัด
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าเราทำตรงนั้นได้เนี่ยนะฮะโอ้โหคุณไกรรัตน์นะวิเศษเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดของเสียทุกอย่างมาอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ไอ้ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยขอให้ท่านวางใจได้นะครับว่าเราทำอย่างถูกต้องถูกวิธีนะฮะแล้วก็ไม่มีแล้วครับเรื่องที่จะยังมีของหลงเหลืออยู่นะฮะเผากับ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> เผาร่วมในเตานี่มันไม่เหลืออะไรจริงๆนะ
ครับ
โอ้โห
อืม
มันเต็มที่จริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราคงจะนำเสนอได้ตามนี้ก่อนนะคุณไกรรัตน์นะฮะนี่คือบางส่วนนิดเดียวเท่านั้นนะครับของการสัมมนาที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ที่ผมตามมาดูนิดหนึ่งว่า GeoCycle มาร่วมจัดสัมมนาที่ Grand Millennium อย่างไรบ้างนะครับนะฮะก็ล็อกตัวคุณไกรรัตน์มาเพื่อจะเอามาเรียนโดยสรุปให้ท่านทราบก่อนนะครับนะในเรื่องราวครั้งนี้นะครับก็เอาไว้ติดตาม
ครับ ครับ
INSEE Insight นะฮะกับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE และก็แน่นอนครับเรื่องราวของ GeoCycle ก็จะถูกนำเสนอกับท่านเป็นระยะระยะด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้เวลาไม่ได้แล้วครับ
ครับ
คุณไกรรัตน์ศรีวรนาถและผมโอวาทขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ